สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท Channel นะคะมาเป็นคลิปที่สี่แล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะวันนี้ เราจะทำอะไรกันอีกเนี่ย ฮะช่างในตำนาน ปิดหน้าปิดตาไม่พูดไม่จาเมื่อเช้ายังเป็นพ่อค้าขายผัก อืมอืม เอาหารูแย่ สิเนาะ พี่ดำจะแย่รูไหน เจ้าสูงแค่ไหนครับพี่ดำ
ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้
ประมาณนี้มัน slope มาห้าห้าสิบเซนประมาณนี้
อืมประมาณนี้ สลบ นี่เราก็จะทำที่นะ ให้พี่โถเอ้ยพี่โคกกับพี่กิอยู่นะคะ เอฟ ซี เนาะ เออ พี่ดำกำลัง จัดแต่ง อะแดปอยู่นะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่นะ เอฟ ซี ตัวนี้จะเป็นหลังคานะคะ เอฟ ซี นี่นะ ช่วยจับบ่ สลง slope มี slope นะคะที่นี่นี่ไม่คือไม่ใช่การสิ้นเปลืองเนาะ เอฟ ซี เนาะคือบ้านเรานะคะ เอฟ ซี แขกเยอะ แล้วไอ้เจ้าสองตัวนะคะ เอฟ ซี เนาะ ก็ ถึงเวลาแล้วนะคะที่มีที่อยู่เนาะก็ได้รับการอนุเคราะห์นะจากพี่สายบุญนะคะ เอฟ ซี เนาะก็อย่ามาว่าพี่นัทเนาะว่าทำไมใช้เงินฟุ่มเฟือยนู่นนี่นั่นนะคะเราก็อยากจะบอกนะคะให้ทุกคนรู้ว่า เราต้องทำเพราะความจำเป็นนะ
โอ้ครับขออนุญาตครับโอ้ไม่ได้อะไรเลย
อะไรล่ะไม่ได้อะไรเลยล่ะล่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวขออนุญาตลงคลิป
โอ้ยถ่ายคลิปก็ไม่พูดไม่จาถ่ายเขาดูอยู่นั่นแหละ
โอ้จิจิจักสิให้เบ้าเอียง
มันต้องมี มันต้องมี feeling หน่อยในการถ่ายคลิป
ว่ามัน นิ่งนิ่งเรื่องเรื่องเอียง
โว้ยเนาะ
ไม่เห็นงานจะ
ว่ามี feeling ฟีเรื่องอะไรเลยในการถ่ายคลิปเนี่ย
อืม
ว้าย
เบิ่งเดี๋ยวหาทางก่อน
หาทางหาทางอะไร
หาทางเฮ็ดจังใดเฮ็ดผู้เดียวมันสิได้
โอ้ย
มันต้องหาทางตลอด คนเฮานี่
เหรอหาทางตลอดใช่ บอ
บ่ได้ไหน
เอาดีเดย์มาช่วยบอ
ดีเด่นว่าสิมาว่าสิมา ก็แต่ปาก
เออ
หาห้องมาดู
เออว่ามา
บอกว่ามันมันว่าสิมาอยู่
โอ้ โอ้ยถ้าเราบอกว่าเราจะให้เงินเขาเยอะๆนี่เขามาเลยเด้ เอาวะพี่ดำจ่ายเองเด้ค่าแรงเด้
โอ้ย
<laughs> พี่ดำจ่ายเองเด้
ไม่จ่ายแล้ว
ว่าจ่ายแล้วนะ นี่เราต้อง
จะมากก็ยากเถอะ
เออนี่ตรงนี้นะ
มันเขียวมันจีดซื่อๆ เอามาเมื่อนั้นกับบักคำก็โอ้ย
เออ อืม
ซ้ำกับ
โอ้ยอย่าไปเผาเขาอย่าไปเผาเขานี่ออกสื่ออยู่ออกสื่ออยู่
โอ้ออกชื่ออยู่
เออ
โอ้ยใจมันใจบ่ม่วนไม่ได้เผาดอก
ว้าย เอาคลิปคลิปนี้เป็นหลักฐานเด้อคอยไม่ได้ว่าเขาเด้พี่ดำคนเดียว
ชื่อว่าเฮ็ดหยังโอ้ยบักคำนะ
อ่ะพี่
เมื่อยน้ำ
เมื่อยน้ำพี่ดำมาเถอะ
เมื่อยบ่แม่น
ใครเป็นคนออกแบบอันเนี้ยพี่เพชรใช่ไหม
ครับพี่เพชร
เออไปตามพี่เพชรมาช่วยเนี่ย เอฟ ซี เนาะ
บ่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 ต้อง คน อันนั้นอยู่กับ
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเมื่อ
ตามมาซอยให้หยังเบิ่งสิเชื่อมละ
เมื่อ เอาเชื่อมรถเมื่อเช้าขายผักได้จักบาท
บ่ไปซื้อ เนี่ย
จักบาท
บ่ผม
อ่ะ
ไป ซอยให้
พี่คำเฉยๆ
พี่คำขายซื่อๆแล้วบ่รู้จักไผ
อ๋อขายดีบ่ล่ะนะหมดเด้ เห็นบ่
โอ้ย
ถ้าไม่ได้หนูเหมาเด้บ่หมดวันเนี้ย
เอ อมันนั่นล่ะตอนสุด้ท้ายนะ
เอ ย หนูเหมาไปตั้งเยอะ เอฟ ซี
อืม
ยี่สิบบาท
โอ้ยยี่สิบบาทเอาไปหมดเลยทั้งถั่วทั้งผักทั้งอะไร
เออเอาไปทั้งผัวทั้งผักเลยบ่เกรงใจเขาปลูกบ้างเลยเด้เนอะ
อ่า ไม่เกรงใจดีกว่ามันมันเน่าทิ้ง
อ๋อ ให้หมอแอวไงเข้าใจบ่ให้หมอแอวไงก็ได้บุญเด้หมอแอวก็ไปทำกินเด้ อืม รู้จักทำบุญทำทานบ้างเด้คนเราเนี่ยเด้ เดี๋ยวบ่
ทำบุญให้ผมหน่อยสิ
อ๋อทำอยู่นี่ไงไม่ไม่ทำจะหางานให้ทำเหรอนี่ เอ้ย ตอนนี้หนูว่า หนูก็ต้องประหยัดต้อง save เนอะ เพื่อครอบครัว อันนี้ก็ต้องทำบ้านน้อยให้ลูกนะคะ เอฟ ซี เนาะไม่ได้เป็นการฟุ่มเฟือยอะไรเพราะว่าเขาโตขึ้นทุกวันเนาะเขาไม่ได้เล็กลงขึ้นทุกวัน ไหนๆก็จะเลี้ยงเขาแล้วก็ต้องเลี้ยงเขาให้ดี เอฟ ซี เราอะยังอยู่อึดอัดไม่ได้เลยนะคะ เอฟซี
เออขยับมาแล้วก็ดูไอ้ระดับน้ำให้หน่อย
ขยับมาแล้วดูระดับนั่นใช้ข้าพเจ้าอีก เอฟ ซี เอ้ย
อ้าวมันไม่ใช่อะไรก็ให้ให้ดูไม่ได้จับอะไรให้ดูเฉยๆนี่
โอ้ย แล้วจะดูเป็นบ่เนี่ยเดี๋ยวหินตำ
ไม่ดูแล้วให้มันตรงร่องกลางน่ะ
โอ้ยเอา เอฟ ซี หมุนไปให้เขาก่อนไหนดูระดับน้ำโอ้ยเนาะตัวก็เตี้ย
นี่นี่มามาทั้งพี่มายืนทั้งพี่
โอ้ยเนาะโอ้ คลิปก็จะถ่ายเนอะ
น่ะเห็นไหมช่องกลางๆน่ะ
ซองกลางกลาง
ให้มันอยู่ตรงกึ่งกลาง
เออ
อ่ามันกลางยัง
กลางแล้ว
กลางเลยเปล่า
ต้อง ต้องให้มันอยู่กลางระหว่างสองขีดใช่ไหม
อ่าประมาณนั้นแหละ
โอเค อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ่า
เออเลยแล้วเลยแล้วลงมาหน่อย
อ่า
ลงอีกหน่อยนะ
อ่า
โอเค จวด
ชวนแล้วบอก
จวดแล้วนี่ระหว่างกึ่งกลาง
เดี๋ยว
จะจะยาวลงหาอีกแล้วเฝ้าอีกแล้วเลยกึ่งกลางแล้ว
เดี๋ยวจะเข้าจะเข้า เออให้มันเลื่อยรถ
อ๋อต้องแปะตัวนั้นก่อน เออ
สมีได้ยี่บ่ เอาเบิ่งดูสมีได้ยี่บ่
ได้อยู่ เอาใหม่เออมันมีสองฟองเด้
เออมันมีสองฟองกับฟองง่ายสุดๆหนึ่ง
อ๋อได้แล้ว
เออสมีได้นะ
แมนเอามามันมันมันไปทางนี้มากไปอ่ะมานี่หน่อย
เอา
โอเค ได้แล้ว
ได้นะ
เออมันมีฟองเดียวเด้
ได้แล้วผม เออมันก็ฟองเดียวละ
เอา
เบิ่งอย่าเฝ้า
อันนี้มันมีฟองเดียวเด้ เวิร์งอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเอา เอา อืม โอ้ย ถ้าไม่ได้เหล็กพี่สายบุญเนี่ยไอ้สองตัวนี่ไม่มีบ้านอยู่หรอกพื้นสูงขึ้นมาแค่ไหนเนี่ยพี่เพชรบอกเนี่ย พื้นสูงขึ้นมาแค่ไหน
ก็สูงก็ อีกหนึ่งอ่ะ
อีกหนึ่ง อีกก้อนหนึ่ง
ก็อีกก้อนหนึ่งก็สูงประมาณนี้
เหรอ โอเค เดี๋ยวเราก็เอาแผ่นนั้นน่ะเนาะปิดให้เขาได้กันลมเนาะ เออเพราะแผ่นเรามีแล้วเอากันสีด้าน ตัวอะไรก็ถ้าเขานอนกลางคืนก็บังลมด้วย อะไรก็เข้าไปหาเขาไม่ได้แล้วประตูจะทำยังไงเลยนี่
เออเดี๋ยวมันก็มีแหละทำยังไงน่ะ
เออ มีประตูให้เขาด้วยนะ เอฟ ซี ก็ฟ้างอยู่นะ ให้เขามีที่วิ่งเล่นเนาะฮะ ก็ฟ้างอยู่เนาะ อ่าเขาได้มีบ้าน เอฟ ซี เนาะ นะบ้านที่ติดกับบ้านเรานะคะ เอฟ ซี เราก็ทำแค่นี้เนาะ นะโดยพี่ดำเหมือนเดิมนะคะ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวจะ
เหรอ
เหลือเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี ก็ฝากดูคลิปให้ด้วยนะคะ เอฟ ซี เนาะนะคะ ก็
โอเคแล้วนะ
ใช่โอเคไหนตรงฟองเลยบอกโอเค นะเราก็ เราก็ อยากจะพูดยังไงดี เอฟ ซี เนาะเราไม่อยากฟุ่มเฟือยแล้วเนาะพี่ดำเนาะ มันจำเป็นเราก็ต้องทำนะคะ เอฟซีทุกท่านเนาะ
อืม
สำหรับขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะว่าความคืบหน้านะโดยช่างดำนะคะ เอฟ ซี บ้านหลังนี้นะ เอฟ ซี หลังคานะคะกรงหมานะคะด้วยฝีมือช่างดาวดำนะคะ
บ่บ่บ่อย่ามาบ่จะอายเขา
เอฟ ซี อ้าวว้าวไหนเด้คลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดีครับ